ว่าไงครับ
ตำรวจนะไปไหน
ไปในเมืองครับ
ทำอะไรเอ่ย
ไปหาแฟน
แฟน ดูดูได้บอลหน่อยนะ
ตำรวจที่ไหน
หมอหมอ แฟนอยู่เมืองเหรอ
ครับ
ดูเปล่าดิ บ้านเราอยู่ไหนวะ
เมืองเท่า
เราเป็นยามไหมเนี่ย
ตดได้ครับ
อยู่ข้าวบ้านอยู่ตรงไหนวะ บ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหนวะ
ซอยอังนะพี่
ซอยอ้าง อ้างไหนวะอ้าง
อังอ่ะ
ที่อังผมรู้จักอ้างได้
อ้าว เห็นขี่ผ่านเข้าไปเลยนะ ได้กินเลยนะ อย่ายัดนะพี่
โอ้โห
ผมไม่เล่นอยู่แล้ว
กูเนี่ยจะยัดมึงอ่ะ ไม่คุ้มมั้ง คุ้มไหม เออไม่คุ้มมั้ง ตรวจหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้ มึงเข้าครับ
เข้า อยู่ในซอยนั่นเหรอ
รถไหมพี่